เออเขาไอ้ของง่ายเถิ่นเด็กเขาแบบนั้นพอดีขี้ขาเนาะมาเกี่ยวข้าวพอมีลงเกี่ยวข้าวทำไม่ใช่ยังวมันจะง่ายเกี่ยวข้าวมีเป็นมีเื่อกินข้าวโน้สามไม่ใช่ยังวมันจะง่ายนะเฮีคุณคุณเลยนะ เอกซ์ก้อนเป็นต้นนะครับมาดังเอ้ากลับจากท่ายสบายดีและกัสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมันสุกคนวันนี้กลับมาหน้าทุกคนเลยบอดี้ขึ้นป่าด้ช่วงนี้ทุกคนเลยให้แล้ววข้าวเลี้ยวน้ำก็ทุกคนเพราะว่าช่วงนี้มันเริมแดดแล้วนะก็เลยมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ทุกคนวันนี้การเขาแม่เกี่ยวมเยวมื่อวานนี้ก็ได้หลายเติบแล้วนะเขาเอาคนมาเกี่ยวน้ำได้ สี่ขนเมือ่อวานนี้กะมื่อนี้การมาอีประมาณสามสี่ขนนี่นะกะมาตืมได้หลายคนเติมทุกขั้นเลยเดี๋ยวห้าวกะสีลงเลยนะวัน,นนี้กะทำไมใช่กะไปบ่ไปดีวันนี้ห้าวกะมาหน้ามาเกล่ยวข้าวเกลียวบ่บ่บเป็นพี่เลอวอยกลียเอามากเกล่ยวข้าวเพื่อพอมีเกลียวมีเพื่อกินข้าวได้เฮ้เสยเลอซะฮะมาเกล่ยวข้าวพอดมี ลงเกี <că> <Christmas. S 1> ่ยวข้าวสาม่ใช่ยังไม่ได้ง่ายเกี่ยวข้าวมีเป็นมีเพื่อกินข้าวโสาม่ใช่ยังไม่ได้ง่ายมีง่ายก็เกี่ยวเป็นเกี่ยวมีเป็นเนื้อแล้วเฮ็ดเอาก็เกี่ยวข้าวเคยมีที่กินข้าวได้กางเว้นนี่เสือนังเบื้องมู้แล้วห้านี่เลยขนมย่าละสองถุง กินขนมก็มีเฮากินข้าวกินขนมหวอนสองเท่ากุ้งมาไล่กันเท่ากุ้งไปทุกคนเลยวันนี้กะสีลงเกี่ยวขา้าวแล้วไปเอากรุให้เบาได้ไหมเร็วๆตัวนะรถไทยกะเ,เอามาจอดป่าตนานาพี่ทุกคนเลยไปเออขึ้นเ,เ,ยเลเเยเด้อสีลงเกี่ยวข้าวทุกคนเลยข่าวบทอดลงก้อนละ ทุกคนเลยอันนี้ก็หักกรเกี้ยวมือเสานี่นะหักกรลงมาเหลยแดงฮึฮั่นฮันแดงกระนอนหน้าไปทุกคนเลยโอ้เข้ากะปนกันทุกคนเลยหลงเข้าปุ๊นะตัวนี้ก็ฮะน,นะตัวแก่แล้วก็มี่อ๋อหมไล่มวยหมดไล่มวย mới, mới, mới. มวยละ โอ้หลายคนเกีียวอยู่ได้เอาโฟได้เท่านี้วันนี้นะกับกีจ้อยดีกีจอ้จอยอยู่นี่มา,มาเออมาซอยเวลาหรือเวลาจอ้องจ้องหงไก่เอาข้าวนี่มีมาอะไรนู้นเข้าเป็น,เอ,นเออทุกคนมันสีอ,อ้อเป็นข้าวรีบได้จริงน้อยข้าวปีนี้นะ เด็กเี้ยมาชนไหมถือฟอดเข้าเลยในไปขึ้นไปเออเออเอองไอ้ของง่ายเขิน ชาน้ำมัดทุกคนน้ำมัดก่ำนะเพราะว่ายัดฝนตกนะนดินกับมันยังชุ้มๆอยู่โอ้สาวไใส่<ม>ลงไปพี่เชิญนะเขามาเก็บข้า,ออาเวเพราะยาเศริกิจเขาง,ง่ายนะฮะชมเมื่อลรามาขามนะมาเิเลยเพื่อแปลงมาน้อยใช่ ตนั้นนี่ไม่ทันได้แก้ทุกคนเลยตัวนี้มันเข้าคนละฟันนะมันปนกันดำเป็นหน้าอยู่ก็เลยจงวักจงตอไนะว้น,นะสิโลเออพูดนะวะโอ้เข้าปนซ้ำแก้ด่ามุ่งนะก่อนเจ็วพูดเลยเฮ้เตอร์ตัวนั้<ฮ>นมันปนน้ะมันปนของบ้อนมาหยามเบิง้งแฮวหนูกก็ฮายบทเที่ยวซ้ำน,นะนี่นะบทที่ซ้ำหลางนี้ก็ ดีเอสไว้หลายหลางเติบเดี๋ยวสีไปเลาะเลาะหยาบมุก็ทุกคนเข้าย้ายลงมาเก้ยวทั้งลุ่มเลยนะนเข้ากับปนร้ายหลายทุกคนเนี่ยปนเ,เ,เขี่ยกับข้าวกลางนะเนี่ยจุเขเียวจูพอเกลยวหน้าจุสองอยู่กับมี่ปนกันลายแห้งเข้ากันนะโอ้นะหลางนี้กันทุกคนมันบดเที่ยวแล้วคน โอ้โมงหลบทุกคนตัวนี้นะมงหลบแล้วขึ้นุ่มเห้าเกี่ยวเข้านะทุกคนมันก็เลยบเที่ยวก็เลยบเที่ยวเดี๋ยวมอแรงสิมาก้านอ่ะทุกคนนีนะลงเหือไม่แล้วันนี้กะ ทีเข้าคนละแนวดนะเบิงมีดไหน่เขาพอบ้านนะเขาก็น่าปนกันจูช้องแล้วก็ม่จู่โดนเก้ีวพ่อเกวแล้วก็ไม่เขาพอบ,บ,บ้านเปลี่ยนแล้วจะเป็นพอบ้านเมือนเฮ้<อ>ลุยบ้านนี่ทุกคนเนลยโอ้พอเกลียวย่างนำแล้วทุกคนเลยเธ้ดีนะฮะ ข้าย่างน้ำแล้วเกี่ยวละกะมัดพร้อมทุกคนเอาข้าวมาัดข้าวนี่ พี่สารนะเนาะนือนะนีอสารนนี่าะ่อสาีอสาะครนนี่คือารนครนาะนี่อาะนี่านคอสาน่สารนี่คารนรนีานะ ชั้นไปเหอนเธอเฮ้มันรัดจะท่ากูจ้ากันนะจอดรถแลน่์ทางกี่วสาเนาะใบิทุกคนเลยเจียวสามันน้ำมัดกัมใส่มัดกัมันี่ทุกคนลงมาเฮ้ยนี่กันนะมัดกัมคือเกลือเฮ้ยนี่ให้กงเตะกันนะน้ำนะตัวตัวเลยนะเกี่ยวขึ้นปั๊บนี่ก็ดำโต๊ะก้าดำสีก็ได้เลยนี่หน้านี่นี่เกี่ยวอีกสองป่านตัวนี้นาะ เอ็ดนาแซงเลยนะแถวนี้เขาเจ้ามีแต่บดิยมเอ็ดหน้าแซงทุกคนมันมีมีน้ำนะเอ็ดท่าน้าปีกันบางที่ก็น้ำมีเพ่งพ่อก็มีได้บางปีกันพอดีขี้ขาดเนาะ ข้าวก็สาได้ทุกคนเลยมันมัดเอามันสาน้ำตัวนี้แหละขั้นแม่นเกี่ยวร์ดนะง่ายเลย อ๋อโอเคทุกคนเกี่ยวข้าวกะเฮพริมนะวันนี้กะสีขึ Dat ้นไปหาเฮ็ดยูเฮ็ดกินก่อนนะเป็นไปเฮ็ดกินซอยแม่นะเพราะว่าแม่เอ็ดผู้เดียวคนหน้าสิการนะเจะเอาสิขึ้นไปเฮ็ดกินจักลาได้อย่างกินนะเดี๋ยวขึ้นไปเบิงน้ำกันทุกคน มาเาทงเลยทอดเอลยรับละ่ะจะมีไส้นอนพัดล้างละหเห็บลอยแล้วอิดเอาได้นี่ใจใจใจเเฮ็ดรับตาเออ็ดกินทำไม,มป่าปลาแล้วก็ไปเลยได้ไปสมบ,บูรสำหรับสิงโง่ เท่นี้ลาบปะยังนะอ๋อแักพอดีเลยซะเด็ดดดดกดเพสสดๆเลยทุกคนต้มน้ำซุปจ้ะต้มอรเนอ่ม ลาบสันโง่ทุกคนเลยซีนสันมานะ อ,ออกมาจะเชื้อผีมันแม่จะเอาเพีมันเอายิจะได้แช้มันเสริมอันนี้เพีมันทุกคนเลยรีดเพีมันออกก่อนเพีคมันคุค้มเลยนะรีดออกมาแต่ใช่เลยนะเพยังมีได้ตองนะเบะื้งสี สิจุซิ<ส>มองกอนทุกคนเลยคักเลยทุกคนเต็มคุณครั้งลนะ กีนโง่เผาทุกคนเลยคักๆเลยได้จิ้มน้ำเพลมมนคักเพลก็อ้อยย่างดีนะ เฮงเอ็ดกินเธอนึงลาบพื้นบ้านนี่พ่นลาบเป็ดลาบ เบอร์ะวางทาให้น้ำฟอน,นะเนะ๋ยวมาจุก่อนนะจุอีกก่อนพาขคิริวห,อห่อทองเลยวันนี้ทุกคนเพนี่โคตรคุ้นเลยทุกคนนะเพคุ้นคุ้นเลยนะ คนสาซอยเอาทุกคนตัวนี้สีซรอยเอราบนะตัวนี้นคอนเทนเนอร์มัน กินกนทุกคนมาหนิกะเอาเอดลาบสุกเลยทุกคนเลยบดไอ้ลาบตีบได้ซอยผักไปท่าทุกคนน,นี่ก็ปักเสริมเสริมลาบนะเพิ่งหอมโอเคเดนตามแล้วได้ไหม อ่อนๆอ,อ,อืม,อมโลอีกขั้นตอนสุดท้ายคนวันนี้ก็ เราให้มันเย็นทุกคนเราให้มันเย็นแล้วก็สีปรุงเลยนะ่อรถขั้นตอนนี้ก็ใกล้กับขึ้นมาแล้วอัดไปช่ไมอัดประตู <c oughs> ปรุงเครื่อง,งนู่นนี่น้ำซุปนี่บ้าเดียวเลยทุกคนเลยแล้วบ้าเดียวเลยนะ อันนี้เพ่มันคนเคยเพย่มันกะลุ่งอยู่นี่เลยนะสูตรนี้ทุกคนเลยคล้ายๆคือราบป่านี่แหละปรุงไปตามแล้วข่้นตอดนะน,นะแรบอันสื่อเทระย่างนะอันนี้จะทำปรุงน้ำนี่มันก็น้ำกะทิหรือว่าน้ำซุปบางคนจะมีเคยเอ็ดนะจัง เด้วก็เอาซีนห้อยลงเดี๋ยปะนี้ซีมมันพอดีเลยป่ะอนี้ะหลังจาก,น,ากน,นั่นกะอืมล้นีป คือลาบเบบตะเก้าทุกคนนี่พักหุยแล้วได้ไหมตามโดยเขาโพตรรดนี่ หอมไปซอยทุกคนเลยหน้าตาไปกันน่ากินทุกคนนะกินสุดยอดเลยเยอะข้าวแล้วกะเทลซิมดูดูแล้วทุกคนเลยบอกเลยสูตรนี้เด็ดทุกคนนะ เดี๋สิเอ็ดพาเงาทุกคนเลยกะโต๊ก,กะมันน้อยทุกคนมันกระเทือนก็เลยเอ็ดว่าเอ็ดพาเงากินน้ำกันเลยนะคนกับแม่นซาหลายไปลเลยทุกคนทุกคนทั้งคนในเทือนนะเดี๋ยวสีเอ็ดแบบมันพานเดียวเลยทุกคนกินน้ำกันกินลายคนจาก,กแซบนะปูเสื้อเป่าเลยนะมอนยามนี้มาแล้วกระโต๊ะเงาทุกคนกับย่ามนหน้า เดี๋ยวสีจอลาบก่อนทุกคนเอ็ดแบบมันผ้าง่ายเลยทุกคนม,ม,มาแล้วทุกคนตัวนี้จะเป็นแกงปลาทุกคนแกงปลากุหรือว่าปลาปลาขาวนี่ถ้าแต่ขาเจ้าขึ้นมาแล้วก็ห้ามากินเลยทุกคนเอินขึ้นมาแล้วนะ สิเอ็ดโมงปลายแล้วขึ้นทุกคนเจ๊เงแล้วสามีใช้ผันรับละเอ็ดกินแล้วแล้วพัดได้สามีใช้เอ็ดลับผันรับอลีได้ดีนะโอ้ยหมอนี่นอดลับละจุงไว้เธอเอาเละหนากะโอ้หมดทนกะขึ้นมาละหา้ามนำขึ้นมาพร้อมนะโอ้นักบ่เฮ้ โอ้ธรรมดาทุกคนพอหามแลนลินอยู่โอ้พอหามแลนลินือไได้นะได้ปโอ้อยเะเลยเยอี่อนป้โอ้เรียบร้อยเลยนะเรียบร้อยแล้ได้ใครจะกินข้าวได้บนี้อเดีแวนี่โอ้หมยืนเลยกินข้าวกินน้ำเนี่วันนี้ก็ขาบรไรกับท่าน้มาใช่ไหมาม่ไม่ไส่ไม่ใช่ใช่เวนอนเมาเนอส้กันนะมูกน่นตาปอนนาเส สามีไส่ซีมึงดูห้แซบอยู่มึงมีิเคมักอันอืเนสุเอ็นเป็ยนละพาก้ยเนาะเอาอดหาเอ็ดไเิดซิมอนซิมอนเลยเอ็ดอลืงเลเหลือก้อยมีตาลูกโผโผยาเอ็ดมีตะลุกแค่ดีเป็นหาาอกนาเม็ดมาทุกคนเยกินข้าวดยังบ่ไล่ครับนะกูกมาลำหลังกู้าเอาพากันยอะกัรนำทางไว้ในเรื่องนั่นขึ้นมากเะาะมาได้กินก้อนแลเน้ Mamma, mãi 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 Mà mà mà, thôi thôi. mãi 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 Mình mãi Em mãi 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 mãi

กิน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 ินัหมครับวาอีนหิ่นปัญหามดมดนเนกเป็นมิ่งเป็นวิ่แล้วได้เหรอเม่อตอนท่ดียวอันนี้เนี่ยอยากไม่ทาวนึงกันนลจ๊หนบานยเจมาเท่ดีแล้วมันจะเีบเดี๋ว่อมาเอ็นรูดเลยเอินรูดเลยอนวาวเรืองกิน ม่กินได้สมับไหมได้แล้วบ่หื้มจัมพ์ประเดียมใช่พ้ออี่แเ้าตอวเ้วยหื้มหื้มแบบนี้แหละห่กวเสบนะฮเอ็ดก้เป็นต้นนะปลาดังด่างปปลาปูปลาขาวลุดปลาขาวลุดปลาลาดปลาลาดลาดมา

มีการเปนแีเนาะเไปไปแบบเป็นนั่นเป็นน่นนึะกมช่งนจาเด้ละนมากินกข้านน้ำแต่ละายยืาทีน้าตอโอเคทุกคนเลยแต่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สีพรก็ทีนี้น้อยพอแล้วประมาณสองโมงจากลกนี้ เอา้<ย>าคลิปนี้กสเสษียรไว้สั้นนี้ก้อนทุกคนเลยส,เส้มนี้ก็เกี่ยวเข้าแล้วพื่ออะไรจังได้ขึ้นป่าทุกคนเลยเข้าสุปลายนะเอาโอเคคลิปนี้กสเสษียรไว้สั้นนี้ก้อนขอหมุกใจทุกคนที่เข้ามาติดตามส้มเป็นปกำลังใจให้เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าพุพอได้ไหมคือเก้าทุกคนเลย